หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สิบจุดสี่หก อยู่ที่ หนึ่งหกสองหนึ่งจุดสองห้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งสามจุดเก้าสาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสี่ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งหกเจ็ดสามจุดห้าสี่ ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบติดลบ ห้าจุดเก้าหก อยู่ที่ เก้าเจ็ดสี่จุดเก้าศูนย์ แนวรับจะเป็น เก้าหกเจ็ด เก้าหกเจ็ดจุดหกแปด แนวต้านจะเป็น เก้าเจ็ดหกจุดหกศูนย์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าจุดสี่หก ค่ะ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง อนันต์ อนันต์ราคา หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ อนันต์ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ sideway up ขึ้นไปปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของอนันต์ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้อนันต์ปิดกระโดดค่ะ ดู time frame day ของอนันต์ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมก็ขึ้นไปพยายามจะเบรกที่ หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ให้ได้ค่ะ แต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่า sideway สะสมอยู่ค่ะ อนันต์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ ห้า เอ ห้า ราคา สองบาทห้าสิบสอง สตางค์ บวก สามสิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เอ ห้า ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ สองบาทสามสิบแปด สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ ท้ายตลาดก็ลดลงมาปิดที่ สองบาทห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชิ้นสุดท้ายทำให้ เอ ห้า ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ ห้า ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เบรกจุดเดิมที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ขึ้นมายืนที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ สองแท่งก็มีวอลลุ่มเข้าค่ะ เอ ห้า เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ ห้าร้อยแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอ ห้า อยู่ในโซน Overbought นะคะ ตัวต่อไป ยู เอ็ม ไอ ยู เอ็ม ไอ ราคา สองบาทสิบหก สตางค์ บวก สามสิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ยู เอ็ม ไอ ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ เอ๊ะ เปิดกระโดดขึ้นไปที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทสิบแปด สตางค์ ลดลงมาปิดที่ สองบาทสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ยู เอ็ม ไอ ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ ยู เอ็ม ไอ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ยู เอ็ม ไอ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็พยายามจะดันขึ้นไป ที่ สองบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ ยู เอ็ม ไอ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายกระเบื้องประเภทต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทห้า สตางค์ แนวต้าน สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ แต่ว่า ยู เอ็ม ไอ อยู่ในโซน overbought ค่ะ ตัวต่อไป บี เอ็ม บี เอ็ม ราคา สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ บี เอ็ม ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ แล้วก็ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ บี เอ็ม ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ บี เอ็ม ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ บี เอ็ม ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ พยายามดันขึ้นมาเรื่อยๆ ต้านแรกที่จะเบรกก็จะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ บี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสินค้าแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ แต่ว่า บี เอ็ม อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป Alpha X Alpha X ราคา หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Alpha X ก็ลดลงมา หล่นลงมาก่อนที่หนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์ดันขึ้นไปรอบแรกที่หนึ่งบาทหกสิบสามสตางค์หล่นลงมาต่ำสุดที่หนึ่งบาทห้าสิบเก้าสตางค์แล้วก็ sideway up ขึ้นไปปิดกระโดดที่หนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ Alpha X ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ Alpha X ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเบรกก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ ถ้าเบรกได้ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบสองสตางค์ค่ะ Alpha X เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์ แนวต้านหนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็นหนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ แต่ว่า Alpha X อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป เจ ดี เอฟ เจ ดี เอฟ ราคา สามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์บวกยี่สิบสองสตางค์ค่ะ พอตลาดแห่งนี้ เจ ดี เอฟ ก็ลดลงมาก่อนที่สามบาทห้าสิบสตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่สามบาทหกสิบสี่สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่สามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เจ ดี เอฟ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่สี่บาทยี่สิบสองสตางค์ค่ะ เจ ดี เอฟ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสินค้าเครื่องปรุงรสอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทห้าสตางค์ค่ะ แต่ว่า เจ ดี เอฟ ติดเครื่องหมาย Cash Balance ที หนึ่ง จะหลุดวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ ตัวต่อไป Planet Planet ราคา สองบาทสองสตางค์บวกสิบสี่สตางค์ค่ะ พอตลาดแห่งนี้ Planet ก็ sideway สะสมเริ่มมาดันตัวช่วงเที่ยง ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สองบาทถ้วน ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสามสตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ สองบาทสองสตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ Planet ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ Planet ก็จะเห็นว่า อันนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ สองแท่งนี้ก็เป็นสองแท่งกลับตัวค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ สองบาทสิบสตางค์ Planet เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สองบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ แต่ว่า Planet มี Big Lot เข้าจำนวน เก้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีข่าวด้วย Planet มีข่าวว่าลุ้นพันลุ้นพันธมิตรธุรกิจใหม่ ก็คือการทำธุรกิจด้านสาธารณูปโภค คาดว่ากำไร คิว สาม จะดีกว่าหลายไตรมาส เมื่อรับรู้งานขายอุปกรณ์ไอทีให้รัฐสภาค่ะ ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ ตัวต่อไป ซี ไอ ซี ไอ ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ในตลาดแห่งนี้ ซี ไอ ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็ลดลงมาปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ซี ไอ ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า วันนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็ พยายามที่จะ sideway เพื่อที่จะดันขึ้นไป จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ซี ไอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ให้บริการผลิตภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวสำหรับสื่อโฆษณา ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หก บาทถ้วนค่ะ ตัวต่อไป ที พี เอส ที พี เอส ราคา สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที พี เอส ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมา ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ที พี เอส ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ที พี เอส ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที พี เอส ก็จะเห็นว่า นี่ก็ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป สี่แท่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี volume เข้า ที พี เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แต่ว่า ที พี เอส อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป ที ที ซี แอล ที ที ซี แอล ราคา สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ที ที ซี แอล ก็ Sideway สะสม ข้างล่างสุดจะเป็น สี่บาทแปดสิบ สตางค์ ส่วนข้างบนจะเป็น สี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ Sideway สะสมทั้งวันแล้วก็ปิดที่ สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ที ที ซี แอล ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ที ที ซี แอล ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที ที ซี แอล ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมไว้ที่จะดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ที ที ซี แอล เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ว่า ที ที แต่ว่า ที ที ซี แอล มีข่าวว่า ได้รับงาน ก่อสร้างโครงการ ที ซี พี New Project โรงงานผลิตผงคาร์บอน มูลค่าโครงการประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาท ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ ตัวต่อไป สาลี่ สาลี่ราคา หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์บวก ห้า สตางค์ค่ะ ไปตลาดแห่งนี้ สาลี่ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของสาลี่ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้สาลี่ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของสาลี่ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมสองแท่งนี้เป็นสองแท่งกลับตัวค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้ต้านต่อไปก็จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ สาลี่เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายเป็นหุ้นชนเพดานก็คือ ยูเลกา ยูเลการาคา หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์บวก สี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ไปตลาดแห่งนี้ก็ ดันขึ้นไปเรื่อยๆ ชน ceiling ที่ ช่วงเที่ยงค่ะ แล้วก็ไม่หลุดด้วย หุ้นซิ่ง เอ้ย หุ้นชน ceiling ช่วงเช้าก็จะมีความ น่าเชื่อถือมากกว่าหุ้นที่ชน ceiling ช่วงบ่ายนะคะ ก็รายหนึ่งนาทีก็คงไม่ต้องดูหรอก ดู time frame day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลดลงมาสุดๆล็อตที่หนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์แล้วก็ ดันขึ้นมาปิดกระโดด เอ๊ะ ดันขึ้นมาชน ceiling ค่ะ เหมือนยูเลกาเมื่อวานนี้ก็จะติดสแกนอยู่เหมือนกันนะคะ ยูเลกาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับออกแบบและผลิตเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ Jazz เอส ซี เอ็ม แล้วก็ Beauty ค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ เอส เอ็น เอ็น พี จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท กันกุลจำนวน หก ล้านบาทค่ะ แล้วก็ มีหุ้นให้ มีหุ้น ไอ พี โอ ให้เปิดจองก็คือ สอง สอง สี่ สี่ เอส ก็หนูไม่รู้ว่าหนูอ่านชื่อหุ้นเขาถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ราคา สามบาทสี่สิบ สตางค์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง เปิดให้จองวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ อันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว ถ้าหนูพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย